The little fish has a big fin. It is quick at swimming. When Kim has finished swimming.
สวัสดีค่ะ ชื่อชุติมานะคะ เป็นคุณแม่ของน้องเอมนะคะ ปัจจุบันคุณแม่ทำงานจัดซื้อต่างประเทศให้กับบริษัทที่ประกอบอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ส่วนตัวคุณแม่เองอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่มีนายจ้าง หรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าอาชีพอิสระอื่นๆนะคะ คุณแม่คิดว่าการพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการเติบโตและสร้างความสำเร็จในเส้นทางสายอาชีพ ดังนั้นคุณแม่ก็เลยสนับสนุนให้น้องเรียนภาษาอังกฤษค่ะ คือเริ่มแรกเลยเนี่ยคุณแม่มองหาสถาบัน สอนภาษาที่เน้นเรื่องของการอ่านภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องนะคะ ในเรื่องของ Phonics แล้วคุณแม่ก็มาเจอหลักสูตรของ I Can Read คุณแม่ก็เลยมาติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็พาน้องมาสมัครเรียนค่ะ ประทับใจตรงที่ว่าก่อนจะเรียนนะคะ ก็จะมีการ test น้องก่อนนะคะ ว่าน้องอยู่ในประมาณเลเวลไหน แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าหลักสูตรการสอนจะเป็นยังไง แล้วก็จะปรับพื้นฐานน้องยังไงอะค่ะ ตอนนี้น้องเรียนมาได้ขึ้นปีที่ 2 แล้วค่ะ ก็จะเห็นการพัฒนาของน้องที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างคำบางคำที่น้องยังไม่เคยเรียน น้องยังไม่เคยอ่านนะคะ น้องก็พยายามจะสะกดแล้วก็อ่านได้อย่างถูกต้อง จะไม่ใช่การอ่านที่มาจากการท่องจำหรือว่าการเดาอะค่ะ ประทับใจในหลักสูตรของ I Can Read ซึ่งจะเป็นหลักสูตรเฉพาะที่ทำให้น้องเนี่ย มีพัฒนาการทางการอ่านได้อย่างดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ทำให้น้องมั่นใจในการอ่านภาษาอังกฤษของน้อง ทุกๆ ครั้งที่น้องมาเรียน น้องก็จะบอกว่าน้อง happy มาก แล้วน้องก็อยากมาเรียนทุกครั้ง แล้วก็นอกจากที่น้องจะได้ความรู้แล้วเนี่ยน้องก็จะได้ความสนุกสนานทุกๆ ครั้งที่มาเรียนด้วย แล้วก็พี่ๆ แล้วก็ teacher ทุกๆ คนน่ารักมากค่ะ ถ้าผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจในหลักสูตรของการอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง หลักสูตรในเรื่องของ Phonics อยากให้ลองเปิดใจแล้วก็มาขอข้อมูลกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ I Can Read ได้ เพราะว่าการเริ่มต้นที่นี่ภาษาอังกฤษดีตลอดชีวิตค่ะ